นี่คือแอปเปิลจากสวน เอามาทำเป็นขนม ดูซิว่าเป็นขนมอะไร คือขนมไข่ใส่แอปเปิลหรือที่เรียกว่า äppelkaka แล้วก็จะใส่ vaniljsås อร่อยมาก สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้มาแนวใหม่นะ วันนี้มาในครัวจะทำอะไรรู้ไหม วันนี้จะมา baking ค่ะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ baking มาตั้งนานแล้วนะ เพราะว่าเออไม่ชอบ แล้วก็ <laughs> ของที่ว่าไอ้พวกเครื่องใช้พวก baking อะไรพวกนี้นะ ทิ้งหมดแล้วพวก baking pan อะไรตอนทำครัวใหม่นะ ทิ้งหมดเลย เพราะว่ามันขึ้นสนิมขึ้นอะไรแล้วเราก็ไม่ค่อยได้ใช้ด้วย ก็เลยทิ้งไป แล้วพอเมื่อวานนี้ไปเห็นแอปเปิลที่บ้านนะแอปเปิล แบบมันเยอะมากเลยแล้วก็ร่วงแล้วก็เสียดายแล้วก็คิดว่าเฮ้ยเราจะมาทำขนมดีกว่า คือทำขนมที่นี่เขาเรียกว่า äppelkaka äppelkaka นี่ก็คือขนมไข่ แล้วก็เอาไอ้นี่ใส่ลงไปแค่นั้นเอง แล้วก็จะใส่ไอ้ kanel ไม่รู้ว่า kanel ภาษาไทยเรื่องเออเรียกว่าอะไรเนาะเดี๋ยวจะไปหาชื่อมาให้จำไม่ได้ <laughs> ว่าเรื่องว่ามันชื่ออะไร มันก็เป็นขนมง่ายๆมากเลย ขนมไข่ ขนมไข่สูตรมันก็ง่ายอยู่แล้วมีแป้งมีไข่ มีเนยอะไรพวกเนี้ย แต่เราไม่ค่อยได้ทำมานานแล้ว แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยนะตอนทำมาอยู่ใหม่ๆนะ bake baking เนี่ยประจำเลยพวกเบเกอรี่นี่ทำแบบแจกทำแล้วแจกเมื่อก่อนชอบทำมาก แล้วตอนหลังมันเบื่อก็เลยไม่ได้ทำตั้งนานแล้วเนี่ยเป็นสิบสิบปีแล้วนะ ดูซิว่าคราวนี้เราจะทำ baking เอ่อขนมขนมไข่เนี่ยเสร็จสำเร็จไหม ขนมอันนี้ที่สวีเดนเขาเรียกเอ่อ äppelkaka แล้วเขาจะกินกับ vaniljsås vaniljsås นี่เราไม่ทำเองเราซื้อมาสำเร็จแล้ว <laughs> ถ้าทำเองต้องเททิ้งแน่ๆเลยเพราะทำไม่เป็น เอาละเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเราจะทำอะไรกันบ้าง ทุกคนตอนนี้เราก็จะมาเริ่มทำกันแล้วนะ อ่านสูตรเขาบอกว่าให้เปิดเตาไฟเอ่อเตาอบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศา แต่เรายังไม่เปิดรอสักพักหนึ่งให้เราผสมเสร็จก่อนแล้วค่อยไปเปิด เสร็จแล้วเขาบอกว่าให้เอาเนยออกมาทิ้งไว้นี้เราก็ออกมาไว้ทิ้งไว้ตั้งนานแล้ว เสร็จแล้ว เเนยเข้าเท่าไหร่ เนยร้อยห้าสิบกรัม เนยนี่มันดีอย่างหนึ่งเพราะว่ามันมีบอกมาแล้วว่าเออ นี่เห็นมีบอกมาแล้วว่ามีมีขีดมาให้ว่ามันเป็นกี่กรัมกี่กรัมเราก็ตักตามนั้นได้เลย เขาบอกว่าให้เอา ไอเนี่ย ทาเนยให้รอบ baking pan นี่เราก็เดี๋ยวค่อยเอาเอา breadcrumb ใส่ลง ทาเนย เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไป พักไว้ก่อน ขนมอันนี้เขาจะใส่แป้งสามถ้วยนะแต่ว่าเออเวลาแป้งเราตวงไปแล้วมันมันจะไปอัดกันเขาสอนมาไม่ใช่เขาบอกก็ให้ตวงแป้ง อย่างที่เราจะใช้สามถ้วยใช่ไหม ก็เอาสามถ้วยอย่างนี้เสร็จแล้วเราใส่กระชอนแบบนี้ เพื่อว่าแป้งมันจะได้ไม่ไม่ไปอัดกัน มันจะทำให้ขนมฟูขึ้น ใส่อะไรมั่ง ใส่ bakpulver baking powder baking powder เท่าไหร่ หนึ่งช้อนชา ราวนี้ vanilla sugar ไม่รู้เรียกอะไร เรียกไม่ถูก vanilla sugar เท่าไหร่ เอ่อ ช้อนครึ่ง เขย่าเขย่าให้มันเข้ากันหน่อย เสร็จแล้ว เอา breadcrumb ใส่ลงไปหน่อยหนึ่ง ก่อนที่เราจะเอาไอ้ ไอ้นั่นไปใส่ ขนมไข่ลงไปใส่ แอปเปิลนี่เขาก็จะใส่ไอ้นี่ไง เครื่องเทศเนี่ย kanel เนี่ย แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลทราย เขาจะผสมกันแล้วก็ เอาไอ้แอปเปิลลงไปคลุก คลุก เอ่อไปลงคลุกแล้วก็เอาไปใส่ เอ่อ ใน ใน baking pan เขาจะมีไอ้น้ำตาลเกล็ดโรยหน้าด้วยนะ แต่เราไม่เอาเพราะว่ามันหวาน แค่นี้ก็หวานจะตายอยู่แล้ว <laughs> ไม่เอาเลย ใส่ไอ้ไอ้ kanel เนี่ยใส่แล้วมันหอมนะทุกคน แล้ว แล้วก็ แอปเปิล คิดว่าเราจะเอาเปลือกออกนะ นี่ก็มาตัดตัดเป็นชิ้นๆไว้ก่อน น้ำตาลสอง สองถ้วย แล้วก็แป้ง แป้งสามถ้วย แล้วก็มีเบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อน เอ่อ หนึ่งช้อนชา แล้วก็ เอ่อ น้ำตาลวานิ วานิลา น้ำ น้ำตาลวานิลา ช้อนครึ่ง แล้วก็มี เอ่อ เนยเปรี้ยว ใน ในสูตรนี้เขามีเนยเปรี้ยวนะ เขาบอกว่ามันจะทำให้รสชาติดีขึ้น ไม่รู้หรือเปล่านะ แล้วก็ ไข่ สามฟองต่อถาด เราทำสองถาด แล้วก็มี แอปเปิลที่ปอกเปลือกแล้ว แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆอย่างนี้ ไม่เป็นไร ถ้ามันดำไปหน่อยไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปคลุกน้ำตาล เอ่อ น้ำตาลกับอบเชยใช่ไหม เรียกรู้สึกว่าไอ้ ไอ้ ไอ้เครื่องเทศอันเนี้ย <laughs> ไอ้เครื่องเทศอันเนี้ย คิดว่าชื่ออบเชยนะ ไปใส่น้ำตาล ใส่กับน้ำตาลผสมกัน เสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอา เอาแอปเปิลลงไปคลุก เอามาโรยหน้า เอ่อ ขนมไข่ ทีนี้แล้วก็มีอะไรก็ไม่มีถาด ถาดมันก็ เอ่อ เอาเนยทาแล้วก็เอาเบรด breadcrumb เอ่อ โรยลงไปเขย่าเขย่าเพื่อว่ามันจะได้เกาะ เอ่อ ไอ้ ไอ้ขนมมันจะได้ไม่เกาะติด เอ่อ ตัว เอ่อ ตัว baking pan อธิบายไม่ถูก <laughs> ปั่นเนยกับน้ำตาลก่อน แล้วก็บอกใส่ไข่ทีละฟอง แล้วก็ ปั่นไปเรื่อยๆ คือในเคาน์เตอร์มันสูงไปหน่อยเวลาทำอะไรแล้วเราคนตัวเตี้ยนะมันทำลำบากอะ่ะมัน เหนื่อยไหล่เจ็บไหล่ เนยเปรี้ยว แล้วก็แป้ง แป้งน้ำตาลแล้วก็เบกกิ้งพาวเดอร์ เสร็จแล้วพอแล้ว ลองชิมดูนะ หวานอย่างว่าไอ้แอปเปิลมันมันเปรี้ยวนิดนึงนะมันก็คงคงพอเข้ากันเพราะอันนี้มันหวานเทใส่ฟอร์มได้เลยทุกคนแล้วมันก็เป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้ มันเหนียวมากเลยทุกคนนี่ว่าแอปเปิลที่ปั่น พอขนมไข่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาแอปเปิลใส่แอปเปิลนี่เราจะเอ่อ คลุกน้ำตาล เอาใส่ข้างๆนี่ก่อน แล้วนี่ก็คือหน้าตาของขนมไข่ก่อนที่เราจะไปใส่ในเตาอบ ความจริงเขาต้องใส่น้ำตาลเกล็ดด้วยแต่เราไม่ชอบเพราะว่าอะไรคิดว่าน้ำตาลในนี้มันก็เยอะอยู่แล้ว ไม่ใส่ดีกว่าความจริงน้ำตาลเกล็ดเพื่อว่าความสวยงามแค่นั้นเองทีนี้เราไม่จำเป็นต้องสวยงามเอาแค่นี้พอเดี๋ยวไปใส่เตาอบก่อน สามสิบห้านาที ทุกคนตอนนี้มันก็ผ่านไปแล้วยี่สิบนาทีนะเราจะเอากระดาษฟอยล์ใส่ปิดหน้ามันเพื่อว่าหน้ามันจะได้ไม่ไหม้เพราะมันจะต้องอบอยู่อีกสิบนาที ก็ขนมไข่ถาดแรกก็ใกล้เสร็จแล้วนะทุกคน แต่ว่าเรายังไม่รู้มันจะเสร็จหรือเปล่า ต้องเอาไอ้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 เนี่ยเหล็กอย่างเงี้ยไปจิ้มมันดูซิว่าถ้ามันติดยังมีอะไรติดขึ้นมาแสดงว่ามันยังไม่สุก ทีนี้เราก็จะลองดูซิว่ามันจะสุกหรือยัง ทุกคนมันไม่มีอะไรติดมาเลยนะ แต่ว่าอยากจะเอาไว้สัก สองสาม นาที เพราะว่าอะไรเผื่อว่ามันยังดูมันแหยะๆอยู่ก็เลยเอ่อลองอีกสัก สองสาม นาทีเพื่อว่ามันจะแข็งขึ้นนะ ทุกคนอันนี้ถาดแรกก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ มีคนได้กลิ่นลงมาเลยนะ นู่น นู่น มีคนได้กลิ่น บอกว่าอยากจะกินกาแฟ บอกว่ามันยังร้อนอยู่เลย บอกร้อนมันก็อร่อยนะเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูสิหน้าตามันจะเป็นยังไง ว่าไม่รู้จะกินได้หรือเปล่า ท่านยมมานั่งคอยแล้ว บอกอยากจะกิน ดูนี่ เขาเพราะไอ้ไอ้ขนมพวกนี้นะ ขนมไข่พวกนี้ต้องกินแบบมันอุ่นๆอยู่นะ แล้วก็ใส่ซอส ใส่ซอสวานิลอะ มันจะอร่อยมาก เดี๋ยวเราจะไปกินกาแฟกันแล้ว <laughs> ทุกคนตอนนี้ท่านยมจะมาลองชิมให้ดูสิว่าจะอร่อยไหม ลองชิมดูหน่อยดิ
อร่อย อร่อย
จริงอ่ะ <laughs> วานิลาซอสสำเร็จรูปทุกคนใส่น้อยไปหน่อยนะคุณ ฮะ นิดเดียว
นิดเดียว
เอานิดเดียวเหรอ เดี๋ยวไม่อิ่มนะ
ไม่เอาละ
ไม่เอา Jag vill inte ha vaniljsås. Det är din. อ๋อ ของท่านยมนี่ต้องเอาชิ้นใหญ่ ตอนแรกเขานึกว่าจะให้เราเอาชิ้นนี้ แต่บอกไม่เอา เพราะเราไม่ชอบกิน Smaka. Får vi se. เป็นไง อร่อยไหม จริงอ่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก โอเค <laughs> โอเค
โอเค
ไปได้แล้ว ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีสูตรที่ทำขนมโดยใช้แอปเปิลแบบง่ายๆ ก็เขียนมาในคอมเมนต์ได้เลยนะ เพราะว่าตอนนี้เรายังมีแอปเปิลอยู่เยอะแยะเลย เผื่อว่าเราจะมาใช้เป็นประโยชน์ได้ เอาแบบง่ายๆนะทุกคน <laughs> ไม่เอายากนะ <laughs> อย่างนี้ก็แบบว่าปานกลางนะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่ นั่นแหละ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะทุกคน แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าดูซิว่าคราวหน้าเราจะเอาอะไรมา มา มาทำให้ดู <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบาย